ทั้งสองฝั่งกั้นกลางด้วยสายนาที แต่ประเพณีนั้นบ่ต่างกัน ชาติลาวและไทยก่อนนั้นเคยได้สัมพันธ์ ร่วมสายโลหิตเดียวกัน เพียงน้ำเท่านั้นมากันแบ่งทาง
ด้านนี้คือฝั่งท่าแขก ซึ่งเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับจังหวัดนครพนมครับ
ขอ ฟ้าดินช่วยเป็นสักขี โปรดคิดปราณีจงอย่าได้มีวันห่าง อย่าให้สัมพันธ์นั้นต้องจืดจาง ปักฝังชีวีเหนือนาทีสองฝั่งเอ่ย
แม่น้ำโขงกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ซ่อนเธอไว้ในใจ